ในทุกเส้นทางจิตวิญญาณนั้นจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ทุกสิ่งที่คุณเคยคิดว่าคุณรู้จักดี เริ่มที่จะสั่นคลอนไปอย่างเงียบงัน ชีวิตที่คุณเคยสร้างมา ความเชื่อที่คุณเคยยึดถือเอาไว้ และตัวตนที่คุณเคยภาคภูมิใจอยู่ ก็เริ่มรู้สึกเปลี่ยนไป เป็นความรู้สึกที่แปลกแยก เหมือนกับว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เป็นคุณอีกต่อไป มันคือช่วงเวลาที่ตัวตนเก่าจะค่อยๆละลายหายไป เป็นการเปิดพื้นที่ให้กับตัวตนใหม่ ตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ถือกำเนิดขึ้นมา เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไป ดูเถิด กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ในการเปลี่ยนผ่านนี้มักไม่ได้มาพร้อมกับความนุ่มนวลแต่มาพร้อมกับความสับสน ความสูญเสีย ความไม่มั่นคง และบางครั้งก็ความเจ็บปวดในจิตใจ สิ่งที่เคยเติมเต็มในหัวใจ กลับดูเหมือนว่างเปล่า ความฝันที่คุณเคยวิ่งไล่ตาม กลับดูว่าห่างไกลเกินกว่าที่จะเอื้อมถึง คุณอาจถามกับตัวเองว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่ หากแต่แท้ที่จริงแล้ว มันไม่ได้คือการพังทลายใด ๆ แต่มันคือการเกิดใหม่ของคุณ เมื่อพระเจ้ากำลังจัดเตรียมคุณสำหรับบทใหม่ของชีวิตคุณนั้น เพราะเรารู้แผนงานที่ฉันมีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสันติภาพ ไม่ใช่เพื่อภัยพิบัติ เพื่อให้ความหวังและอนาคตแก่พวกเจ้า มันไม่เคยมาอย่างแผ่วเบา แต่จะเขย่าพื้นฐานทั้งหมดที่คุณยืนอยู่ จะลอกหน้ากากที่คุณสวมมานานออกไป และจะขอเพียงสิ่งเดียวจากคุณ ให้คุณปล่อยวางจากทุกสิ่งที่ไม่อาจก้าวข้ามไปกับคุณได้อีกต่อไป แม้ว่าในบางช่วงคุณอาจรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังพังลง หากแต่แท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่พังลงไปนั้นกลับไม่ใช่ชีวิตของคุณ แต่มันคือภาพลวงตา เป็นม่านที่ปิดบังชีวิตที่แท้จริงเอาไว้ เพราะธรรมชาติของการเติบโตทางจิตวิญญาณคือ การที่ก่อนที่เราจะลุกขึ้นได้ เรามักต้องสลัดสิ่งเก่าทิ้งไปก่อนเสมอ ทุกสิ่งที่คุณเคยเชื่อเกี่ยวกับตัวคุณเอง จะเริ่มมีการสั่นคลอน ความเชื่อที่เคยมั่นคง เริ่มเป็นสิ่งที่ไม่แน่ใจอีกต่อไป กฎเกณฑ์ที่เคยให้ความมั่นใจ กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้สงสัย และลึกลงไปในหัวใจของคุณแล้ว คุณกลับเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่กระซิบที่ส่งออกมาอย่างแผ่วเบา เสียงที่พูดกับคุณว่า มีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้กำลังรออยู่ มันคือความรู้สึกที่ทั้งงดงาม และน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน ราวกับพื้นใต้เท้าของคุณเริ่มแตกร้าว หากแต่แท้ที่จริงแล้ว มันไม่ได้กำลังพังลงไป แต่มันกำลังเปิดออกมา คุณเริ่มตั้งคำถามกับชีวิต กับเป้าหมาย กับความสัมพันธ์ กับตัวตนที่คุณเคยเชื่อว่าเป็นคุณ สิ่งที่เคยคุ้นเคยกลับเริ่มห่างไกล บางคนคนที่ชิดใกล้ กลับค่อยๆ จางหายออกไปจากชีวิต และคุณอาจรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังพังทลายลงไป แต่แท้ที่จริงแล้ว มันกำลังขยับเข้าที่อย่างสมบูรณ์ เมื่อพระเจ้าเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนผ่าน จะไม่ได้มาในรูปแบบที่อ่อนโยน แต่จะสั่นสะเทือนสิ่งที่คุณเคยคิดว่าแน่นหนา เพื่อปลดปล่อยคุณจากกรงที่มองไม่เห็น มันจะค่อยๆ ลอกสิ่งจอมปลอมออกไป หน้ากากที่คุณเคยสวมใส่ บทบาทที่คุณเคยเล่น และความฝันที่ไม่ใช่เป็นของคุณ สิ่งที่กำลังพังลงนั้นไม่ใช่ชีวิตของคุณ แต่มันคือภาพลวงตาที่คุณเคยหลงคิดว่าคือชีวิต
และแม้ความไม่แน่นอนนี้จะทำให้คุณรู้สึกสับสนก็ตาม แต่มันกลับเป็นกระบวนการอันศักดิ์สิทธิ์ของการปลุกให้คุณตื่นขึ้นมา ความเจ็บปวดที่คุณรู้สึก ความเงียบที่คุณต้องเผชิญ ความสับสนที่คุณไม่เข้าใจ ทั้งหมดนั้นไม่ใช่โทษทัณฑ์จากพระเจ้า แต่คือพิธีกรรมแห่งการเกิดใหม่ของจิตวิญญาณของคุณเอง เพราะทุกครั้งที่โลกเก่าภายในตัวคุณกำลังพังลง มันจะทิ้งพื้นที่ไว้ให้กับโลกใหม่ โลกที่แท้จริงของคุณที่จะได้เริ่มต้นใหม่ขึ้นอีกครั้ง เมื่อโลกเก่าภายในตัวคุณเริ่มพังทลาย สิ่งที่ตามมามักไม่ใช่เสียงดัง แต่กลับคือความเงียบ ความเงียบที่ละเอียดอ่อนจนคุณแทบสัมผัสไม่ได้ แต่กลับสั่นสะเทือนลึกเข้าไปข้างในหัวใจ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นช่องว่างเล็กๆ ในระหว่างลมหายใจ ระหว่างบทของการสนทนา หรือระหว่างความคิดที่ตอบสนองต่อสิ่งใด ๆ โดยในพื้นที่ระหว่างความว่างนั้น คุณจะรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังเปลี่ยนไป สิ่งที่เคยทำให้คุณตื่นเต้นกลับดูจืดชืด ผู้คนที่เคยเป็นเหมือนบ้าน กลับกลายไปเป็นเหมือนคนแปลกหน้า และในความนิ่งนั้นเอง จิตวิญญาณของคุณจะกระซิบเบาๆว่า เธอเติบโตเกินกว่าที่ตรงนี้แล้ว เสียงกระซิบนี้ไม่ใช่การปฏิเสธ แต่คือการชี้ทางใหม่ มันคือวิธีที่พระเจ้าบอกกับคุณว่า บทใหม่ของชีวิตจะเริ่มต้นไม่ได้จนกว่าบทเก่าจะถูกปิดลงด้วยความเข้าใจ การสลายนี้อาจทำให้คุณสับสน หรือแม้แต่รู้สึกเจ็บปวด คุณอาจถามกับตัวเองว่าทำไมสิ่งที่เคยรักถึงไม่เหมือนเดิม ทำไมฉันถึงไม่รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่เคยใฝ่ฝัน ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือวิวัฒนาการที่แฝงตัวมาในรูปของการปล่อยวาง คุณไม่ได้หมดไฟในชีวิต คุณเพียงแค่หมดแรงในการสั่นสะเทือนกับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับพลังของคุณอีกต่อไป เป็นดั่งเหมือนกับต้นไม้ที่ต้องสละใบเก่าทิ้งไป เพื่อเตรียมที่จะผลิใบใหม่ ให้พร้อมสำหรับฤดูกาลต่อไป และคุณเองก็กำลังปล่อยสิ่งที่ไม่อาจก้าวไปพร้อมกับคุณในเส้นทางใหม่ต่อไปได้อีกแล้ว แน่นอนว่าในช่วงแรกนั้น คุณอาจพยายามยื้อยึดฉุดเอาไว้ พยายามเป่าลมหายใจกลับคืนไปในสิ่งที่ค่อยๆ จางหายเหล่านั้น หากแต่ในท้ายที่สุดแล้ว คุณก็จะตระหนักถึงความจริงข้อหนึ่งที่ว่า คุณไม่อาจฟื้นคืนอดีตกลับไปได้ โดยไม่ยอมแลกกับการเติบโตของตนเอง ชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณตัดขาดจากสิ่งเดิมเหล่านั้นด้วยความโกรธ มันเพียงขอให้คุณก้าวข้าม เพื่อผ่านพ้นไปได้อย่างสง่างาม เพราะทุกการสิ้นสุดนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ ล้วนเป็นการเปิดทางให้สิ่งใหม่ที่พิเศษได้เข้ามา และในขณะที่โลกเก่ากำลังสลายไปอย่างช้าๆ ความชัดเจนก็จะค่อยๆ ซึมผ่านเข้ามาในรอยร้าวของจิตใจ คุณจะเริ่มมองเห็นรูปแบบเดิมๆที่เคยทำให้คุณติดอยู่ในวังวน เห็นหน้ากากมากมายที่คุณเคยสวมใส่ เห็นถึงความกลัวในใจที่คุณแบกรับเอามานานเกินไป และในที่สุดแล้ว คุณก็เข้าใจได้ว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่สูญเปล่าไป ทุกๆความผิดหวัง ทุกๆประตูที่ปิดลงไป ทุกๆการจากลา ล้วนเป็นการจัดเรียงตัวของพระเจ้า เพื่อพาคุณกลับเข้าสู่จังหวะที่แท้จริงของชีวิต เพื่อพลิกกลับผืนดินแห่งจิตใจ เตรียมความพร้อมให้รากใหม่ได้หยั่งลึกลงในผืนดินนี้ เพื่อให้แสงสว่างได้ส่องใหม่ ได้เติบโตและผลิบานขึ้นมาอีกครั้ง
เมื่อม่านหมอกแห่งความสับสนเริ่มจางลง คุณจะพบว่ามันไม่ใช่โลกที่เปลี่ยนไป แต่คือคุณที่เปลี่ยนไป สายตาของคุณเริ่มมองเห็นสิ่งเดิมด้วยมุมใหม่ เสียงของการเปรียบเทียบเริ่มเงียบลง ความต้องการการยอมรับเริ่มจางหาย และสิ่งที่ยังคงเหลืออยู่นั้นคือ ความเงียบงันอันสงบ คือที่ที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังแห่งการตระหนักรู้ ความสำเร็จที่เคยเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวตน กลับไม่มีความหมายเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะตอนนี้คุณปรารถนาสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า นั่นก็คือความสงบ ความจริงใจ และความสัมพันธ์ใหม่ที่มีคุณค่าทางจิตวิญญาณ คุณหยุดที่จะวัดคุณค่าของชีวิตด้วยสิ่งที่คุณครอบครอง แต่เริ่มรู้สึกถึงมันจากสิ่งที่คุณเป็น ความชัดเจนนี้ไม่ได้ปรากฏขึ้นในทันที แต่มันจะค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาอย่างอ่อนโยน เหมือนแสงอรุณของเช้าวันใหม่ ที่ค่อยๆ เติมเต็มห้องอันมืดมิดที่ถูกปิดมานาน วันหนึ่งคุณจะตระหนักว่า คุณไม่รู้สึกอยากตามหาความสุขในที่เดิมอีกต่อไป สิ่งที่เคยดูว่าสำคัญกลับดูเล็กลง และพลังงานของคุณก็เริ่มเคลื่อนไปเฉพาะทางที่รู้สึกว่าจริง คุณเริ่มฟังเสียงสัญชาตญาณของหัวใจ มากกว่าเสียงที่แผดออกไปจากความกลัว คุณลงมือทำด้วยความรู้สึกว่าตรงกัน มากกว่าความรู้สึกว่าจำเป็น ชีวิตจะเริ่มเคลื่อนไหวไปอย่างสง่างาม เพราะคุณไม่ได้ฝืนจังหวะของมันอีกต่อไป แต่คุณกำลังกลมกลืนไปกับมัน นี่แหละคือแก่นแท้ของการตื่นรู้ คือการระลึกได้ว่า ความสงบไม่เคยอยู่ที่ข้างนอก แต่มันอยู่ข้างในมาโดยตลอด อยู่ใต้เสียงดังรบกวน อยู่ใต้ความเร่งรีบ อยู่ใต้ชั้นแห่งความสงสัยในตัวคุณเองตลอดมา และเมื่อคุณกลับมาเชื่อมต่อกับมันได้ คุณก็จะเข้าใจได้ว่า ความชัดเจนไม่ได้เกิดจากการค้นพบ แต่เกิดจากการระลึกได้ถึงสิ่งที่คุณเคยเป็นอยู่แล้ว โดยเมื่อคุณสอดคล้องกับความจริงนั้น โลกภายนอกก็จะเริ่มสะท้อนมันกลับมา ความสัมพันธ์จะเริ่มเบาขึ้น การตัดสินใจต่างๆ ก็จะง่ายขึ้น สิ่งที่ไม่ใช่จะค่อยๆ หลุดออกไป โดยที่คุณไม่ต้องฝืนพยายาม และสิ่งที่แท้จริงนั้นก็จะค่อยๆ เข้ามาหาคุณเอง ไม่ใช่เพราะคุณพยายามวิ่งไล่ตาม แต่เพราะว่ามันสอดคล้องกับพลังงานของคุณในตอนนี้แล้ว และเมื่อใดที่คุณถึงจุดนั้น คุณจะหยุดมองหาสัญญาณจากพระเจ้า เพราะคุณจะได้รู้ว่า คุณเองนั่นแหละที่คือสัญญาณของพระเจ้าแล้ว สันติสุขของพระเจ้า ซึ่งเกินความเข้าใจทั้งหมด จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ทุกลมหายใจของคุณ ทุกการตื่นรู้ของคุณ คือพระเจ้าที่กำลังแสดงออกผ่านคุณในทุกขณะ เมื่อความชัดเจนเริ่มตั้งมั่นอยู่ภายใน คุณจะสัมผัสได้ถึงความสงบในรูปแบบใหม่ ซึ่งไม่ใช่ความสงบที่เกิดจากการควบคุมทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ หากแต่เป็นความสงบที่เกิดจากการตระหนักได้ว่า ความสมบูรณ์แบบนั้นไม่เคยเป็นเป้าหมายของชีวิตเลย
คุณหยุดพยายามควบคุมกระแสของชีวิต และเริ่มไว้วางใจในจังหวะของมัน คุณไม่ไล่ตามสิ่งที่เป็นของคุณอีกต่อไป เพราะคุณได้เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เป็นของคุณนั้น ไม่มีทางที่จะพลาดจากคุณไปได้เลย นี่แหละคืออิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การหลีกหนีจากชีวิต แต่คือการโอบรับชีวิตทั้งหมดเอาไว้ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง คุณไม่หนีจากความรู้สึกอีกต่อไป แต่ยอมให้ทุกอารมณ์ได้เคลื่อนผ่านเหมือนคลื่นน้ำในทะเล คุณไม่ต่อต้านความไม่แน่นอนของวันพรุ่งนี้อีกต่อไป แต่คุณกลับมองมันด้วยความสงสัยอย่างอ่อนโยน และบางครั้งก็ด้วยความรู้สึกขอบคุณ โดยที่ในสภาวะนี้ คุณเริ่มมองเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าความสูญเสีย ความเจ็บปวด ความสิ้นสุดลงของสิ่งใดมิได้เกิดขึ้นมาเพื่อทำร้ายคุณเลยแม้แต่น้อย แต่มันเกิดขึ้นเพื่อการหล่อหลอมคุณ ให้กลายเป็นสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้ ทุกเส้นทางที่คดเคี้ยว ทุกคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ ทุกหยดน้ำตาที่คุณเคยหลั่งไหล ล้วนแต่เป็นเส้นทางเดียวกันที่พาคุณมาจนถึงยังจุดนี้ จุดที่คุณหยุดมองตัวเองว่าหลงทาง และคุณก็ได้เริ่มเข้าใจแล้วว่าคุณไม่เคยหลงทางไปไหนเลย คุณเพียงแค่ค่อยๆ กลายเป็นตัวคุณเองที่แท้จริงมากขึ้นเท่านั้นเอง คุณเริ่มเห็นว่าการเยียวยาไม่ใช่การซ่อมแซมตัวเอง แต่คือการระลึกได้ว่าคุณไม่เคยแตกสลาย คุณค่าในตัวคุณไม่เคยจางหายไปกับความล้มเหลว มันเพียงรอให้คุณมองเห็นผ่านบทเรียนเหล่านั้น และเมื่อคุณมาจนถึงยังจุดนี้ ชีวิตก็จะเริ่มเบาขึ้น คุณดำเนินชีวิตจากภายในสู่ภายนอก ไม่ใช่จากความกลัวสู่การแสดงออก คุณเชื่อมั่นในจังหวะของตัวเอง เชื่อมั่นในเส้นทางของคุณ และเชื่อในกระบวนการของการเปิดเผยตัวตน นี่คือช่วงเวลาที่คุณได้ก้าวเข้าสู่บทที่ดีที่สุดของชีวิต ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกเปลี่ยนแปลงไป แต่เพราะคุณเองได้เปลี่ยนไปแล้วนั่นเอง เมื่อคุณได้เดินผ่านพายุแห่งการเปลี่ยนผ่านเหล่านี้ เมื่อคุณได้เผชิญหน้ากับการสูญเสีย กับความเงียบ ความสับสน และการปล่อยวางจากสิ่งต่างๆ คุณจะเริ่มเข้าใจบางอย่างที่ลึกซึ้งเกินกว่าคำพูดใด ๆ คุณจะเข้าใจแล้วว่าชีวิตไม่เคยพังทลายลง เพื่อการทำร้ายคุณเลย แต่มันเพียงรื้อสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณออกไป เพื่อให้คุณได้กลับคืนไปสู่สิ่งที่แท้จริง
คุณจะรู้ว่าความสงบไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณไล่ตาม แต่มันอยู่ในความสามารถของคุณที่จะหยุดและยอมให้ชีวิตได้ไหลผ่าน โดยไม่ต้องควบคุมทุกอย่างอีกต่อไป และคุณจะรู้แล้วว่าคุณไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะเป็นใคร เพียงเพื่อให้คู่ควรกับความสุขที่จะได้รับ นั่นก็เพราะว่าคุณคู่ควรอยู่แล้วตั้งแต่ต้น เพียงแต่ว่าคุณลืมมันไปเท่านั้นเอง และเมื่อคุณมาจนถึงยังจุดนี้ คุณจะหยุดถามกับพระเจ้าว่าเมื่อไหร่สิ่งดีๆ จึงจะเข้ามา แต่จะเริ่มพูดอย่างเงียบๆออกไปว่า ขอขอบคุณที่ทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามทางที่ควร นั่นเพราะว่าในตอนนี้คุณไม่ได้แค่เข้าสู่บทที่ดีที่สุดของชีวิต แต่คุณได้กลายเป็นบทนั้นไปแล้วด้วยตัวของคุณเอง ทุกลมหายใจของคุณคือการขีดเขียน ทุกการตื่นรู้ของคุณคือบทเรียน และทุกย่างก้าวก็คือประโยคใหม่ ในเรื่องราวของชีวิต ที่งดงามอย่างสมบูรณ์ หากคุณชอบเนื้อหาเพื่อการเติบโตและการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน สวัสดีครับ